โล Chinese New Year ครับ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
เป็นเกียรติมากๆครับ เราก็ เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ King Power ก็แบบดีใจมากๆ เพราะว่า King Power ก็คือแบบโอ้โห สำหรับเราคือยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ งานที่จัดวันนี้ก็ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมสวัสดีปีใหม่จีนกับทุกคนในวันนี้
เออแล้วก็งานทุกคนด้วยเนาะพี่เพื่อนเนาะ
ครับผม ครับผมของผมก็
คือแต่งตัวเต็มยศเป็นอะไรกันนะคะ
เป็นอะไรครับ
เอาดีๆนะเพื่อน
องค์ชาย
องค์ชาย
องค์ชายอะไรคะ
องค์ชายเจด
จากเรื่อง
จากเรื่อง
เรื่องอะไรเอ่ยเรื่องอะไรจ๊ะ
รอ
ตามหายังซีเกียง
องค์ชายอะไรเอ่ย
เบิ้ลเมื่อกี้
ครับผม
แต่ง
เอาเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไงเบิ้ลว่าไง
ครับผมสนุกครับผมรู้สึกว่าการที่แบบได้แบบมาร่วมงานแบบว่าได้เดินพาเหรดอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์ใหม่นะครับผมแล้วก็ King Power เขาก็แบบยิ่งใหญ่อยู่แล้วก็เลยรู้สึกก็สนุกแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผม
แต่เบิ้ล
ช้อปปิ้งได้ด้วยผมกินข้าวก็ได้ด้วย
มันเข้าคอนเซ็ปต์ทุกอย่างเลยนะทั้งหน้าตาสูง
ขอบคุณขอบคุณครับมีคนชมหลายคนเริ่มเขินแล้วนะ
อ่ะอวยพรตรุษจีนหน่อยครับ
ผมโอเคก็
ก็เลย
新年快乐ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะปีนี้ครับผมแล้วก็ขอให้ คิดสมหวังทุกอย่างครับผมก็เงินทองไหลมาทั้งปีเลยครับผมแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพดีครับผม
ครับ
พี่เจแต่
ค่ะพี่แปลที่เบิ้ลพูด
เบิ้ลบอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในตรุษจีนปีนี้นะครับผม
เออ
ชื่อหนึ่งควายเลอร์แปลว่าสวัสดีปีใหม่ของจีน
นี่
ปีนี้ปีอะไรพี่
สมศักดิ์ศรี
ปีนี้ปี 2560
ไม่พูด
ปีนักษัตริย์ปีนักษัตริย์
ปีนะ
มาเสงงูเล็ก
งูเล็กอะครับ
เออ มาเสกมาเสก
อยากเล่นนะ
นะ
ผมปีวอกผมปีวอก
เออ
นั่นปีอะไร
ปีธนูใช่ป่าวะ พี่โคพี่โค
ไม่นักกษัตริย์นักกษัตริย์
พี่โคครับผมพี่โค
ปีโค
ปีโค
ใช่ป่าว
วัววัว
ฮะ
ฉลู
ใช่ครับผม
โอเค โอ้
ปีโค
ปีโค
อ่ะ
แบบใหม่แบบใหม่ปีโค
โคคี
อ่ะถาม
กำลังจะบินไปฝรั่งเศสกัน
ใช่ครับผมกำลังเดี๋ยว
คืนนี้เลยครับ ใช่
เอาพี่คืนนี้เลยเหรอ
ก็บินวันนี้เลย
ใช่ฮะ
โอ้โหรับงานส่งท้าย
ใช่ครับใช่ครับ
จนสุดท้ายเลย
เป็นยังไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงเตรียม
เลยครับ
เตรียมตัวยังไงก็
ตัวยังไง เพราะจริงๆเบิ้ลเคยไป
ครับผมยังไม่เคยไปฝรั่งเศสครับผมแต่ว่าก็ตื่นเต้นรู้สึกว่าเป็นงานที่ได้ร่วมต่างประเทศกับพี่เจตรอบสองแต่ว่าฝรั่งเศสก็หนาวก็เตรียมชุดแบบว่าอุ่นๆไปครับผมแล้วก็
ยังไง
ชุดมันจะต้องแมทช์กันไหมอะไรเงี้ย
อ๋อจริง
จริง
เราไปงานของอามิลี่อยู่แล้วครับใช่ก็จะเป็นเสื้อผ้าทางแบรนด์เขาจัดให้วันหนึ่งแต่ก็จะมีอีกวันหนึ่งที่เป็นแบบ
ๆครับผมเราไปในฐานะ
free day ที่เราไม่ต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ว่าจะ นอน
หรอไม่ทำอะไรเลยไม่เที่ยว
<laughs> พูดเล่นก็ว่าจะไปแบบไปเดินดูฝรั่งเศส
นอนที่ประเทศไทยก็ได้ไม่ต้องไปนอน
ครับผม
อันนี้คือแบรนด์เขาเชิญเราไปร่วมในฐานะอะไรคะเจ็ดคะ
ตอนนี้ณตอนนี้คือช่วงเชิญไปร่วมเป็น
ไปชม
นั่งอยู่ในแฟชั่นโชว์
แฟชั่นโชว์ผมใช่ครับผม
ยังไม่ถึง
สำหรับคอลเลกชัน
แฟชั่น winter ใช่
ใช่ Autumn Winter แล้วก็เป็นของ Men Collection
เราก็เป็นสายแฟชั่นอยู่แล้ว เนาะ
คือผมรู้สึกว่าผมชอบ แบรนด์ identity ของ Amiri มากเลยโดยเฉพาะ Head Designer ก็คือคุณไมค์อามิลีนั่นเองคือเขามองว่าทุกอย่างแบบว่าแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเท่าไหร่เขาแบบว่าถ่อมตัวตลอดก็เลยชอบแบบว่าความ open แล้วก็ความแบบว่าการปรับตัวเร็วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหมาะกับผมเองอะไรกับแบบว่า ความคิดเห็นเกี่ยวกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็เสื้อผ้าเขาก็สวยมากเหมือนกัน
อืมให้เหตุผลไหม
ผมว่าจะไปถาม
ไปถามที่นู่นเลย
ใช่เพราะว่าเราจะมีโอกาสได้เจอเขา
อ่า
คือเราทางจริงๆมันก็ผ่านทีมงานเนาะเราก็ไม่ได้แบบคุยกับคุณไม้เขาโดยตรงแต่ว่าไปที่นั่นเราได้เจอเขาอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวว่าจะ
ครับผม
ก็คุยครับแต่คงไม่ได้ถามหรอกครับว่าเรื่องเราทำไม
อย่างช่วง free day ที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยจะ
ครับ
ไปเที่ยวไหน
เออแบบ
วางแผนทริปยังไงบ้าง
เออ
หอไอเฟลอะ
ที่
เลย
นอนอ่ะ
ก็ต้องไปอยู่แล้ว ไม่จริงๆเราจะได้มีโอกาสได้เจอไมอาโปด้วย
ใช่ครับผมเดี๋ยวได้ไปเจอมา
เพราะว่าไมอาโปไปของเขาไปโชว์วันที่ 24ใน Dior ใช่ครับเราก็จะได้ไปเจอ
24 ใช่ครับ
กันวันนั้นใช่สี่คน
คือเรากะว่าเราจะไป hang out ที่นู่นเลยคงแก๊ง
ใช่ครับผมครบแก๊ง
ใช่
วุ่นวายแน่
วุ่นวายแน่นอน
แสดงว่ามีนัด meeting กันแล้ว
นัดแล้วครับผม
แต่พอกลับมาก็บินต่อบราซิลเลยนี่
ใช่เลยครับผม
กลับมา 2 วันก็ไปบราซิลใช่ครับ
โอ้โห
กลับมาวันนิดๆใช่
เป็น
ใช่ใช่เรากลับมาถึงวันที่25 26
หก เช้าวันที่26
เช้า26แล้วก็ 27วันหนึ่งแล้ว28ก็บิน
ใช่ ครับผม
เปิดปีมานี่คือ World Tour เลยเหรอคะ
เออเมื่อ
ก็จริงๆเราไปงานของทางกระทรวงต่างประเทศก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็เดี๋ยว
จะเป็น
ทางโฮมเน็ตแฟนคอน
fan con
เขาจะบินตามมาอีกวันประมาณ2 วัน2 วัน
เนี่ยเข้าถึงยากแล้วดิระดับโลกแล้วว่า
ครับผม
เดินเข้ามาดู
คือเป็นงานที่บินเป็นนกเลย
เออ
ใช่ครับผมแต่ว่าก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยเพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบว่ามันมีได้ยากมากเลยใช่
ใช่
แต่คือการเป็นบินเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วมันคนละทวีปมันต้องดูแลตัวเองยังไงอะเพราะว่า
เวลา time zone ต่าง
มันปรับเวลาลำบาก
อืม
ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ
เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างพักผ่อนเต็มที่แล้วก็สนุกให้เต็มที่ครับ
แล้วพวกเราพักผ่อนพอไหม
พออยู่ครับนี่คือ
พออยู่
จริงๆรุ่นนี้เราก็ต้องเตรียมร่างกายอะไรอย่างเงี้ยครับก็อย่างผม
เออ
แต่ร่างกายคุณไม่พร้อมไง
เจ็บหลัง
เออแต่ร่างกาย
อะไรฮะ
ร่างกายคุณไม่พร้อม
คุณไม่ยังไม่พร้อมไง
เฮ้ยเมื่อเช้าผมก็ไปกายภาพมาเลยใช่ครับเพราะว่าพยายามทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนที่จะไปอะไรเงี้ย
แต่ แต่จะไป
เขาบอกเขามีท่าเตรียมไว้ยืด
ใช่ผมเตรียมไว้ยืดบนเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ
บนเครื่องแล้ว
อ๋อ
ท่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้ปกติแล้วใช่ไหมเจ็ดอ่ะหรือว่ายังต้อง
อย่า
ยังไม่100%ครับเมื่อเช้าก็ยังไปอยู่
คือเรา
แต่เวลาไปต่างประเทศมันต้องบินนานๆมันต้องนั่งไปนานๆ
แต่หมอ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวก็แบบ
ไปนั่งกับกัปตันเหรอ
ฮะ เราก็จะมีจริงๆทางคุณหมอกายภาพเขาก็จะให้ท่ายืดมาอะไรเงี้ยที่มันช่วยได้ในเวลาที่เราต้องนั่งนานๆบางทีผมอาจจะต้องลุกขึ้นยืนบ้างอะไรเงี้ยครับใช่
เขามีท่าไหมคะว่าแบบเราต้องทำท่าอะไรอะไร
มีอยู่ครับเดี๋ยวทำให้ดู
อ้าวโอเค
ที่อยากจะ
มีอยู่ครับคือมันจะมีทั้งท่านั่งยืดแล้วก็ท่านอนยืดอะไรเงี้ยครับ
เออ
คือถ้าใครเจอเจดบนเครื่องบินแล้วเจดทำท่าแปลกๆ
ถ้าผมแบบเอาแขนดึงขาขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่าตกใจ
เออ
ยืดอยู่
เขามีสั่งห้ามไหมเขามีสั่งห้ามไหมว่าถ้าไปเดินช่วงเดินทางห้ามทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อจริงๆใช่ครับหลายอย่างก็จะมีแบบอย่างกระเป๋าห้ามยก
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
ห้ามตีกอล์ฟ
มันจะลง ที่ไม่เป็นตีกอล์ฟที่ฝรั่งเศส ใช่ก็จะมีห้ามยกกระเป๋า
เออยกของหนักอะไรเงี้ยไม่ได้แล้ว
หนักๆอะไรเงี้ย แล้วก็พวกท่าก้มท่าอะไรเงี้ยก็ให้ระวังมากๆครับ
อ่า
อ่ะอย่างนี้ก็ต้องหาคนช่วยถือสิคะ
หรือก็เป็นคุณชาย
อ้าวไบเบิ้ลอยู่แล้วครับ
นี
เอ่า
ไปเบิร์อาสาอีกแล้วเนาะ
ว่าโอเคไหมโอเคไหม
อาสาหรือเปล่า
ได้ผมนะก็ต้องช่วยๆกันเนาะ
ไม่เหมือนเบิ้ลโดนบังคับตรงนี้
ก็ต้องช่วยๆกัน
คุณจะได้เห็นภาพไบเบิ้ลถือกระเป๋าสองใบ
เออเออ
อยู่แล้ว
ก็เลยอยากไป fan meet ที่บราซิลเราเตรียมตัวกันยังไงอ่ะมันต้องมีโชว์มีอะไรยังไงอ่ะ
ครับผมก็เราจริงๆเตรียม energy มากกว่าผมเพราะว่าได้ยินว่า แฟนๆชาวบราซิลนี่คือเขาแบบเขาจัดเต็มแล้วเขาก็จะเชียร์เรามากเลยเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมแบบไปสนุกกับเขามากกว่าผมใช่
ครับ
ก็ปังทั้งคู่เนาะยังปีใหม่เปิดปีใหม่มาก็ยังปังกันอีก
อ่า
ใช่ไหมคะไม่แปลกผมนะปังนะ
ใช่ผมเราเป็นดาราไม่ใช่เหรอ
เอ้ย
เราเป็นเพื่อน
ถึงจะผ่านมานานแล้วแต่สิ่งที่พี่อยากรู้คือให้ของขวัญอะไรไบเบิ้ลอ่ะ
โอเค
อะไรนะครับให้ของขวัญอะไรไปเบิร์ดวันเกิดเห
เออ ของขวัญ
อ๋อ
รอครับ
ให้อะไร
มัน
วันเกิด
สรุป
เกิด
เขาให้เค้กครับผมใช่
ให้เค้กไง
โหแล้วในเค้กมีอะไร
โอ้โห
แค่นั้นเองเหรอ
ไหมในเค้ก
น่ดึงมาเป็นแบงค์
ในเค้กก็มีแป้งอ๋อ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
มีไหมจริงเหรอเบิ้ล
พูดเล่น
ฮะ
เขาให้อะไรอ่ะ
ก็มีแป้งมีไข่มีน้ำตาลในเค้กครับ
ก็อยู่ในเค้ก
ใช่
จริงเหรอ
หน้าเค้กเขียนว่าอะไร
Happy Birthday Merry Christmas
แค่นั้นเลย
รวมมาเลยคริสต์มาสไปด้วย
ไม่มีอะไรพิเศษให้น้องหรอเป็นแบบ ของขวัญเป็นอะไรเครื่องประดงประดับอะไรหรือเปล่า
คือถ้าคุณจะเลือกของที่ไบเบิ้ลชอบเนี่ยครับ
เออ
มันมีราคามาก
อ๋อ
เบิ้ลบอกไปสิคะว่าเราอยาก
คือ ผมขออนุญาตใช้เวลาเก็บเงินประมาณสัก 4-5 ปี
อ่า
ในการซื้อของชิ้นเดียว
ผมก็ผมชอบของทั่วไปมากเลยผมก็แบบรถนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ได้ข่าวว่าจริงๆเราก็มีของที่เขามีอยู่แล้วแล้วเราอยากได้เห็นเขาบอกไปแล้ว
รถนาฬิกานี่แหละครับ
อ๋อ แค่รถนาฬิกาเนี่ยของทั่วไปเราเห็นได้ทุกวันนะผม
ของใหญ่
ใช่ใช่
แต่เขาไม่ให้หรอคะ
เขา
ถูกไหมครับ
ผมให้เขาก็ไม่เอาหรอกครับ ใช่
เล็กๆน้อยๆไม่มีหรอเครื่องประดงเครื่องประดับ
ก็เป็นเค้กคือจริงๆวันนั้นเราก็ไปเซอร์ไพรส์แล้วก็เราก็ถ่ายคลิปไว้ลง IG ของเรา
อืม
อ๋อ
ใช่
ไอจีของเรา
IG ของเรา
อ๋อ ของเจ
IG ของเจ
เจ
JESJPP
เออ
อืม
แล้วคือวันเกิดเจด ไบเบิ้ลคิดไว้ไหมคะว่าเขาให้เราขนาดนี้เราต้องให้เขาขนาดไหน
เค้กเนี่ยนะ
อ๋อคิดแล้วผม
เออไอ้เค้กกันเหรอ
โอเค
พูด
เผื่อแบบ
เพื่อ
ไบเบิล
เพื่อ
มันต้อง
เออ
อ๋อ
คิดแล้วแหละว่า
ไม่ผมมีไอเดียแล้วว่าจะซื้ออะไรให้เขา
อ่าคืออะไร
เออ
จะบอกนะว่าไมค์กอล์ฟอะพูดเป็นเล่นนะเพื่อน
เอ้
เฮ้ย
ย
น้องขอนาฬิกาแกยังไม่ให้เลย
เอ้ยไม่ต้องห่วงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่
ขนมไหว้พระจันทร์ก็พอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจชอบกินขนมไหว้พระจันทร์
เออ
เทศกาลมันเขาให้กันตอนนี้
ก็คือแต่ว่าก็ได้เค้กก็
เอา
happy แล้ว
happy ผม
ใช่
happy
ปีนี้แบบมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะ
ผมให้ตัวเองเหรอเยอะเยอะ
โอ้ซื้อเยอะเลยเหรอ
spoil ตัวเองเรียบร้อย
ซื้อเยอะเลยสบายตัวเอง
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอาทิตย์
ก็ จริงๆมันเป็นแบบว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆแบบว่ามากกว่าอะไรเงี้ยคือแบบอยากได้อะไรอยากทำอะไรก็อาจจะจัดเต็มแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ พักพักดีกว่า
พอใช้ไปเยอะ
หมดไปเยอะ
ใช่ผมใช้ไปเยอะใช่
ของขวัญให้ตัวเอง
ของขวัญให้ตัวเองจริงๆให้ตัวเองตลอดแหละไม่ต้องเป็นวันเกิดก็ได้
เออ
ใช่ครับผม
บอกพี่เขาว่าให้ตลอด
ของขวัญให้ตัวเองเหรอครับ
เออเจนะ
ผมจริงๆผมไม่ค่อยซื้ออะไรนะ
จริงเหรอ
แต่บังเอิญเราอยู่ King Power พอดีเลยครับ
อืม
เบิ้ลอยากได้อะไรเนี่ยของขวัญมันต้องมา
ไปชี้เลย
ร้านนู้นนะพี่ตรงนู้นน่ะแถวเนี้ย
แล้ว เอ อ
เป็นพี่พี่เอาหุ้นนะ
ตรงนู้น
ใช่หุ้นตลาด
คุณ King Power
ใช่
พี่เดี๋ยวพี่ต๊อกยังอยู่เลยครับ
เออ หุ้น King Power มันยากไปเราหุ้นตลาด
ตลาด
ได้อันนี้ก็ไม่ติด ไม่ติดเหมือนกัน
พอดียังไม่ได้จดมหาชนด้วย
เออ
เราแบ่งได้เราแบ่งให้น้องได้เออ
แบ่งหุ้นตลาดนะครับ ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็น้อยนิดนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะ